ก็ไลฟ์สดปกติอะนะคะ ก็คือได้ยินฉายาเขามาเรื่อยๆอยู่กับวงการนักร้องลูกทุ่ง
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ต้นปีที่แล้วค่ะ ก็คือ ไลฟ์สดมาเขาก็จะชอบเข้าไปด่าคำหยาบๆ สามารถพูดได้ไหมคะ
คนคนนี้เป็นใครยังไงคะ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักก็เขาก็จะด่าว่า
อืม
อีควายอีสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีลำยองอีขายตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือถ้าเราไม่เห็นคอมเมนต์เขาเขาก็ยิ่งจะพิมพ์เยอะๆเพื่อให้เราเห็นนะคะ แล้วทีนี้ ถ้าเราเอ่ยชื่อเขาหรืออ่านคอมเมนต์เขา เขาก็จะมีข้อต่อรองว่าทำไมถึงต้องมาด่าเขาก็จะมีข้อต่อรองมาประมาณว่าต้องดึงเขาเข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะ ต้องดึงเขาเข้ากล้องนะ เวลาไลฟ์สดต้องดึงเขาเข้ากล้อง แล้วเราก็มันไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องไปดึงเขาเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะบางทีเขาก็แบบว่าอยากให้เลิกด่าก็ต้องโอนตัง
อืม
เขาก็ส่งหมายเลขบัญชีมาในคอมเมนต์
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้คือเขาก็ด่ามาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราก็บล็อกเฟซเขาไปหลายหลายอันเลย ก็หายไปช่วงปลายปี แล้วก็มาอีกซึ่งน้องหนึ่งไลฟ์สดในรถ
อือฮึ
แล้วเขาก็มาด่าน้องหนึ่งก่อน เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ด่าน้องหนึ่งว่าควายควายควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายแล้วเขาเลยมองเห็นลำยองอยู่หลังรถ
อืม
เอาอีลำยองอีควายอีลำยองอีสัตว์อีลำยองขายมาอีกแล้วทีเนี้ย แล้วนี่ก็มางงทำไมเขามาด่าก็เลยงง น้องเขาเลยเรียกว่าครูทำไมเขามาด่าครูมาเนี่ยค่ะก็เลยเข้าไปดูอ๋อบล็อกมันด่าประจำประมาณนี้คือ ก็เลยพูดเป็นตลกไปถ้านักร้องมีกระแสมันจะชอบมาด่าคิดไปแง่ดี ถ้าคนดังมันจะชอบมาด่าคิดไปอย่างนี้ แล้วทีนี้เราเลิกด่านะป๊อปถ้าทีนี้น้องมันก็ไม่ชอบให้เข้ามาด่าเยอะเพราะว่า มันเสียสมาธิในการร้องเพลงไลฟ์สดอยู่น้องก็เลยบล็อกกลางไลฟ์สด
ค่ะ
แล้ววันที่ 27 ลำยองก็ไลฟ์สดทานข้าวปกติ ให้แฟนคลับดู แล้วทีนี้ก็เข้ามาด่าอีกคือเข้าทางเฟซน้องไม่ได้ ก็เลยเข้ามาด่าทางเฟซลำยอง เอาอะไรอีควายควายมาอีกเป็นฟาร์มเลยค่ะอย่างนี้เป็น100-200ตัวเลย แล้วทีนี้ก็ ลำยองว่าอย่าด่านะ ถ้าด่าที่แจ้งความจริงๆนะ ก็อาจจะมีหลายๆคนขู่แบบนี้จิ๋วก็จะแจ้งความประมาณนี้ ถ้าด่าเนี่ยจะแจ้งความจริงๆนะ แต่ก็ไม่มีใครเอาผิดเขาได้ไงไม่มีใครเอาผิดเขา ก็มองว่าเขาเป็นโรคจิตโรคประสาทหรือเปล่าอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วว่า ถ้ายังด่าไม่เลิกจะแจ้งความจริงๆเขาเลยว่ามึงไปแจ้งเลยกูไม่กลัว
อืม
กูจะตามไปเอาปืนไปยิงมึง
อืม
กูจะยิงพ่อแม่มึง กูจะยิงหัวมึง กูยิงปากมึงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอันนี้คือขู่ใช่ไหมกูจะยิงมึงอะไรมาแบบ
อืม
เราว่างั้นก็เลยบอกว่าขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะคะแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ลบทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้แฟนคลับอะไรเข้าไปเหมือนเดี๋ยวมันจะมีเรื่องยาวบานปลาย เราก็ต้องรีบไปทีเนี้ยรีบไปโรงพักค่ะเพื่อไปแจ้งความค่ะ
จริงๆเรามองว่าเขาดูว่าจะทำจริงอะไรอย่างนี้ไหมคะ ที่เขาขู่เรา
เอาตรงๆคือไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่าหรือเขาแค่ขู่แต่เราก็
แต่ก็
ไม่ไว้วางใจอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ข่าวมันฆ่ากันง่ายอะค่ะ เงินแค่บาทเดียวอะไรก็ยังฆ่ากันเลยอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้ว คือมันเราอย่าไปเสี่ยงดีกว่าแล้วพ่อกับแม่ลำยองอยู่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วเราไม่ได้อยู่ดูแลพ่อกับแม่ถ้าวันหนึ่งเขาไปยิงพ่อกับแม่เราล่ะคะ เราจะรอให้เขายิงพ่อกับแม่เราก่อนเหรอหรือเราจะรอให้เขามายิงเราก่อนเหรอ
อืม
เพราะว่าลำยองอยู่พื้นที่แจ้งค่ะ
อืม
เราร้องเพลงไปแล้วปืนยิงตายบนเวทีทำไงล่ะคะ
อืมได้เข้าไปดูไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาใช้ชื่อ
หน้าตาอะไรยังไงดูปกติดีไหมหรือยังไง
เออ
ปกติดีนะคะ เห็นแฟนคลับส่งข้อมูลเขามาบอกว่าเหมือนเขาทำงานเป็น
รปภ
ประมาณนี้ค่ะบริษัทรักษาความปลอดภัย
เออ
อืม
ประมาณนี้แล้วทีนี้เราก็ตายแล้ว คือถ้าจะบอกว่าเขาสติไม่ดีเขาก็คงทำงานด้านนี้ไม่ได้
อืม
แล้วเราจะให้คนสติไม่ดีคนบ้าคนโรคจิตมาอยู่ในสังคมเราเหรอคะ
อืม
มันอันตรายมันอันตรายต่อตัวเราเองแล้วก็อันตรายต่อคนอื่นด้วย
แต่เราเคยทักไปคุยหรือว่ามีใครแบบไปคุยไปอะไรกับเขาไหม
ไม่ ไม่ไม่ค่ะคุยแต่ในไลฟ์สดก็จบก็บอกว่าอย่าด่านะถ้าด่านี่คือแจ้งความจริงนะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
คือเขาเปลี่ยนเฟซบุ๊กกี่รอบ
เปลี่ยน Facebook บ่อยบ่อยมากก็คือเราก็ตามบล็อกไม่ทันนะ
อืม
ค่ะแล้วล่าสุดคือเราก็ยังไม่บล็อกเฟซเขานะเพราะที่เราจะได้ดูข้อมูลเขาในการดำเนินคดีด้วยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างวันนี้มาแจ้งความใน
ค่ะเบื้องต้น
ค่ะ
เบื้องต้น
คดีอะไรยังไงคะ
คดี หมิ่นประมาทแล้วก็ข่มขู่ค่ะ
ทางตำรวจว่ายังไงบ้าง
อืม
ทางตำรวจก็ช่วยให้ถึงที่สุดทั้งทางตำรวจทางสน.คันนายาวแล้วก็ทางที่นี่ค่ะปอทค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
ได้มีการตรวจเช็คไหมคะว่าเขาเป็นคนที่จังหวัดไหนหรืออยู่ในกรุงเทพหรือยังไงเออ
ได้มีการสอบถามตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นไปหรือยัง
เบื้องต้น
ยังค่ะลำยองก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ก็ต้องให้ทางเนี่ยค่ะทางปอทตรวจสอบให้ค่ะ
อืมแต่รปภนี่ก็ยังรู้ไหมคะว่าเขา
ค่ะ
เขายังเคลื่อนไหว
เป็นอยู่หน่วยงานของบริษัทไหนอะไรเงี้ย
รู้คือในคลิปลำยองมีคลิปอยู่เดี๋ยวส่งคลิปให้พี่นักข่าวคือมันเป็นคลิปที่เขาคุยกันกับนายห้างค่ายหนึ่งไว้ ค่ะคือคลิปแบบว่าในห้างมีแบบคุยด้วยว่าทำไมต้องไปด่าเขา
อืม
ทำไมต้องไปด่า อ่า เขาก็มีการคุยข้อตกลงอะไรห้ามด่าอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นตัวเขาแล้วก็ เป็นเสื้อบริษั
บริษัทหนึ่ง
ทที่เขาทำงานค่ะบริษัทหนึ่ง
อืม
แสดงว่าหัวหน้าเขาก็รู้ใช่ไหมว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้
แสดงว่าเขาเออ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ทราบแต่เห็นแฟนคลับทักมาใน inbox ลำยองเมื่อคืนบอกว่าแฟนคลับ แคปหน้าจอของลำยอง
อืม
เอาไปให้ส่งไปใน inbox ให้หัวหน้างานเขาที่บริษัทตรวจเช็คแต่ก็ไม่รู้ว่าเสื้อที่เขาใส่เป็นเสื้อที่ทำงานเขาจริงๆหรือเปล่าหรือเอาเสื้อคนอื่นมาใส่อันนี้ก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ค่ะ
อยากบอกอะไรเขาไหมคะว่าเราดำเนินการแจ้งความแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากบอกว่าดำเนินการแจ้งความแล้วนะตั้งแต่วันแรกแล้ว
อืม
ตั้งแต่ข่าวลงวันแรกแล้วก็ ต้องรับผลกรรมอะเนาะ
อืม
ค่ะถ้าคุณคิดไม่ดีหรือคุณสติไม่ดีหรือคุณประพฤติพฤติกรรมไม่ดีก็ควรที่จะรับโทษ
อืม
ไม่ควรที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
อืม
ค่ะถึงจะเป็นโลกโซเชียลก็ตาม
อืม
คุณอย่าคิดว่าโลกโซเชียลเอาผิด ใครไม่ได้ ลำยองเชื่อว่าโลกโซเชียลเอาผิดได้ ค่ะ
อืม
ไม่ใช่แค่การด่าเฉยๆแต่อันนี้คือการข่มขู่
อื
เราจำเป็นต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาติดต่อมาพร้อมที่จะแบบเจรจาคุยไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืมก็ได้เตือนไปแล้วแหละ
ไม่เตือนไปแล้วเตือนตั้งแต่ปีที่แล้วด้วยค่ะ
อืม
อืม
คือเราเวลาเราไลฟ์สดเราก็อยากเก็บคลิปเราไว้เพื่อดูใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ต้องมาลบเพราะว่าถ้าไม่ลบก็จะเป็นแบบ ไปด่ากันไม่จบไม่สิ้นในแฟนคลับก็ต้องปกป้องเราอย่างเงี้ยค่ะ
มีปรึกษาทั้งครอบครัวหรือถามทางใครไหมไม่มีใครรู้จักคนคนนี้เลยใช่ไหมคะหรือมีเรื่องอะไรมาก่อน
เรา ไม่มี ไม่มีใครรู้จักแล้วก็คือนักร้องแถวอีสานโดนด่า
อืม
เกือบทุกคนนะคะ
จากคนนี้
กับคนนี้
ใช่คือเขาไปดูไลฟ์สดใครแล้วก็จะเข้าไปด่า
อืม
เนี้ยค่ะ
แต่ยังไม่เคยมีใครที่มีพฤติกรรมแปลกๆมาบุกถึงตัวหรือมาถึงบ้านหรือแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่มีลักษณะเหมือนเขา
ไม่มีมีแต่30 ปีก่อนก็มีแค่โรคจิตเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นโรคจิตเนาะ
อืม
ขอเสื้อในกางเกงในก็เราก็เข้าใจว่าแค่อย่างนั้น
อืม
โทรมาตามเบอร์โทรรับงานขอกางเกงในลำยองหน่อยขอชุดนักร้องลำยองหน่อยไปถึงที่งานเราก็มีการ์ดดูแลเราอยู่ก็
อืม
ขอชุดนักร้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเราเข้าใจว่าเขาเป็นโรคจิต
อืม
โรคจิตแบบนั้นแต่ลักษณะการข่มขู่แบบเนี้ยอุ้ยเราไม่เสี่ยงด้วยค่ะ
อืม
มันถึงชีวิตเลยนะคะ
เอาจริงๆทุกวันนี้เวลาขึ้นเวทีมันหลอนมันระแวงไหมคะ
อืมมีความหวาดระแวงหวาดกลัวอะไรอย่างไหมคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องมายังไม่ขึ้นเวทีไงคะ
เออ
แต่ถ้าขึ้นนี่ก็คือกลัวเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะว่าเรื่องมันก็เกิดที่ขู่ก็คือเกิดวันเสาร์ใช่ไหมคะ
อืม
แล้ววันนี้ก็วันจันทร์ค่ะ
อืม
แล้วอาทิตย์หน้าลำยองก็มีคอนเสิร์ตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็กลัวค่ะ
อืม
แล้วถ้าที่อยู่เขาอยู่ตาม Facebook ที่เขาแจ้งมานะคะ ก็คือจังหวัดที่ลำยองไปแสดงเลยล่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องเพิ่มมาตรการยังไงไหมคะทางต้อง
หลอน ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรมาดูแลไหมอะไรเงี้ย
หรือผู้จัดงานให้ เช็คคนที่เข้าดู
กลัวกลัวเจ้าของงานเลิกจ้างแล้วเพราะกลัวเกิดเรื่องอีกไหมล่ะ
อืม
เพราะโควิดกว่าจะจัดงานได้แล้วก็จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็กลัวอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
แต่ตอนนี้ก็คืออยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
จับตัวเขาให้ได้เร็วๆที่สุด
อืม
จะเอาเขามาทำวิธีการไหนรับโทษแบบไหนก็ว่ากันอีกทีค่ะ
เขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ลำยองไม่รู้จริงๆค่ะอันนี้ไม่รู้
แต่ในข้อมูลที่เขาเขียนไว้
มีไหมคะ
ในข้อมูลลำยองพูดได้ใช่ไหมคะ
มันอ้างอิงได้ค่ะเพราะว่าเขา
อ้างอิงได้อืม
อำนาจเจริญหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ก็คือไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆหรือเปล่า
ใช่เขาอาจจะคือเรื่องพวกนี้บางทีมันโลกโซเชียลมันก็อาจจะโกหกกันได้เนาะ
อืม
ค่ะแต่ถ้าบริษัทที่เขาใส่เสื้อ
อืม
บริษัทก็คือเป็นบริษัทหมายถึงบริษัทจัดหา
บริษัทรักษาความปลอดภัย
ใช่ก็คือเขาแล้วแต่เขาจะส่งไปจังหวัดไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่บริษัทเขาก็อยู่แถว
อ่า
ลาดพร้าวประมาณนี้ค่ะค่ะ
อืม
ก็ซึ่งไม่ไกลไม่ไกลกับลำยองไปอีก
ก็อยู่ใกล้เราอีก <laughs> ไม่ไกลกับลำยองไปอีกก็กลัวตอนนี้คือห่วงที่สุดคือ
อ่าฮะ พ่อแม่
ห่วงคุณพ่อคุณแม่เพราะเวลาลำยองกลับบ้าน ลำยองก็จะเช็คอินตลอดว่ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็กลับอาทิตย์ที่แล้วด้วยค่ะ
เหมือนเขาก็น่าจะรู้ว่าตรงไหนบ้านเอาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่คนบ้าแน่นอนค่ะ
อืม